ได้ยินข่าวไปชี้กับโรคใจน้ำเลยแต่ข้ามใจอยู่เนาะแมนเป็นยังพอก้าวขามันนี่กาบมัน้าวข่ายยิ้มบอกแน่พี่น้องวัยมันนี่กินได้คิดว่าสีเบิดเงินหลายเนาะของมคิดตัวชิดคิว่าเบิดเป็นลาดกาแล้วกาอาการชินักเนาะเบิ้งบอกว้าว่าไอเป็นเลือดอีกแต่แต่ทาพูดยั่วไอเป็นเลือดนะิือว่าเป็นโรคอะไรยันคออักเสบมันยังไม่ชื่อนะน่าจะเป็นคออักเสบเล็กน้อยนี่แหละ โอเคพี่น้องเอ๋ยทางว่าก้าวพันกระจายเสมอพันกะอันลาเมตุชิดกินนี่เดินรถมหาหาป่าวพันแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะโชคดีว่าก้าวโดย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 โชคดีโชคดีาดดดดคดคดทางปลอดภัยพี่น้องเอ๋ยคมหักพี่น้องเอนะ๋ยเนาะถุกยากปันใดกะเห็นเอ็มหักกันพี่น้องเอ๋ยบู่ป้าบู่ทิ่มกัน อย่างเช่นนะบอก้า 9, ก็มีเพื่อนนี่แหลนะเนาะแต่มีอุปสรรคในะสบายดีพี่น้องสบายดีพอเม่พี่น้องเบสสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อบอสเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวแล้วก็พี่น้องทางต่างประเทศพี่นอ้องเนาะ บัสุขสุขคนพี่น้องเนะ่อยเนาะบัดทั่วโลกที่เข้าใจในภาษาเ่าแล้็ภาษาไทยเฮานี่แหละพี่น,อนนะ้องเ่อยเนาะคือว่านอกพี่น้องเนาะจะสิทธิ์ก็ได้โบอยากกินชิ้นก็นเล่นมาหาเลยพี่น้องโัน,นี่โบอยากกินปลาก็กเล่นมาต้อนพี่น้องหอยเนาะคือว่าหยอกนะพี <laughs> ่น้องก็คือเพราะว่า,นะนะา,วาไปหาทั้งน้อยดิ亚า,าพี่น้องเนาะอะไรก็ไปหาบา่าวก้ามาไปหาอยู่เ,เพื่อน บเห็นเพิ่นอยู่เพื่อนพี่น้องเอยบเห็นพิชิดกับคิดบ่อวดเนาะคิดบ่อเพราะว่าถามกันในสองมือก้อนเนาะบ่กเก้าว่าชีเอาพอเมียไปห้องหมอก็ขึ้นว่าเพิ่นเอามาแล้วรถขึ้นบ่อสวดรถไปน้ำหาบ่กเก้าอยู่เพื่อนโบเห็นเพิ่นบ่กเก้าอยู่ใส่ด้ว่าอยู่ใส่เนาะบ่กเก้ารถขึ้นบ่ออกโทรหาโทรหาก็บอหามอีกบาทนี่พี่น้องเลยเอาเลยเป็นแรงบ่อว่าว่าชีว่าชีอันไปถามว่าเมียเป็นแลวใดอะไรพี่น้องเลยเนาะกับเป็นห่วงพี่น้องว่าอย่างเนาะ กสิเลียดน้ำแล้วก็เป็นห่วงทางเมียบอกก้าวอ,อาการเพิ่นเพิ่นอะไรเนาะ่าพาเมียไปกวดเลยบ่แหละสีทามมาแหละไปเนาะต่กระโถ่หากระบอกครับให้เห้เป็นห่วงคักบาดรถขับรถแลวเบิดเบิดหวังเลยเนาะยายๆอดใจแหละมือนอีว่าสิบ,บ่ได้ทายเพิ่นไปอ่ะขี่รถกลับมาจนเเกี่ยวพอดเกือบวพอดเซนโนตลาดลเห็นบ่ก้าวโทรขึ้นเป็นเบอร์เพิ่อนอลไรก็เลยครับ เอาบอ๊ก้าอยู่ใชนหนว่ะปุีิเพิ่นบอกว่าเพิ่นพาเมียเพิ่นมากวดโอ้ปุิคือสวดพี่น้องเลยเอาว่ะบริขวดแต่มือว่านี่บอกว่าบอเพิ่นว่าหากว่างมือนี่ก็เลยพาเมียมามือนี้เพิ่นว่กหาก็เลยพอสีได้หูเนาะข่าวว่ามือนี้ว่าบอเก้าไปกวดมาแล้วเนาะคนกวดออกของเมียออกมาเป็นจังดเนาะแล้วก็หอกกสะซิบหูน้ำกันเนาะทางบอเก้ากับเมียเพิ่นก็ได้นั่งอยู่นี่แหละปุณิทุศิตก็ได้นัดบอเก้าอ่าได้นัดบอเก้า อยู่หน้าห้านของแม่เจ้าของนี่แหละห้านขายยาเพิ่นน่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็นั่งร่มกันย้่นหนิงที่แรกว่าชีเข้าไปร่มกันอยู่ห้านแบบทั้งแม่เพิ่นกับล้มโทรศัพท์อะไรก็ทั้งขายยาเพิ่นพ้อเนาะคนเข้าคนออกแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นสิรบควนเพิ่นเขาก็เลยนั่งอยู่โต๊ะทั้งนอกนี่ก็ได้เนาะบ่เป็นอย่างพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องนะบอกก้ากับเมียเพิ่นก็นั่งอยู่โน๊ะอยู่ซินี่แหละแต่สิลงนมร่วกันน้องนอกว่าเพิ่นใส่ใจเบิท่าไร อาการเมียเป็นยังไรเนาะดีขึ้นบ่หรือว่าแย่ลงน้องพี่น้องเอ้ยยังไงก็ฝากพี่น้องเด้อพี่น้องเนาะพว่าพี่น้องเนาะฟังไทยฟังล่าห้องในแดกะฝากเป็นกําลังใจให้ทางบ่าวก้าวหรวก็เมียแนเนาะตะขอบม่ให้เป็นอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะถูกอ่ะพี่น้องเอ้ยเอาไปไปฟังน้ำกันดูิีกันยังโมโหฟังน้ำกันเลยพี่น้องเอ้ยฮะสบายดีสบายดีโอ้บ่อยากกินซนกแลนมหาอะไรอย่างนเนาะ <laughs> ก็อยากกินปลาก็เล่นมใส่ซเดยเอามาไปหาปลากะนะชิดกันจนจนไปกู้เบ็ดกู้ม่วงแหละเดยแล่กระคองเองแล่นกระคองเองบานนี้คือความหมายครับเมื่อยน้าหาแล้วพี่น้องเลยเมื่อยน้าหาเพิ่นอนใอยู่บ้านนั่นเลาะหาจนเมื่อยมาขึ้นบ่อเดยนเดิเดิสบายดีเนาะบอกก้าวเนาะสลิมเนาะสบายดีมาซิดถามอะ้รบดนเด้อเดินเดยนเป็นอะไร อันที่ไปกวดมาห้องหมอมาบ่หมอแม่นแม่ห้องมอเมืองเขาบ่ห้องมอเมืองกับอำเภอเมืองเนาะกับไทยกันเนาะเป็นอะไรบอกว่าเพื่อนเพิ่นเพิ่นเพราะว่าไปกวดประกาศไ่ได้เป็นหน้าอย่างเป็นห่วงนักหนาดอกเป็นบาซิสนั่นเขาเพิ่นว่าได่ว่าขาดสารวานว่าเป็นอะไรขาดขาดสารวานเพื่อนเราให้กินวันรายขาดวิตามินนะนะเราคิดง่ายงโอ้เลยเป็นเมือไงอแเลือดอกับไม่ว่าขาดเลือด ก็บริขานกปกติมาบริขาดเกับบริจาคยังแทเมือไหร่ายจะแหน่อยจะดสิ่นเดกโอบริมียังหนาเป็นพวงเลือดก็บไริขาดไม่ได้บอกว่ามันยทานให้กินหวานหลยๆขาดวิตามินขาดคว่มหวานโมเมนต์ขาดย้อนบอก้าวบริเติมเต็มบ่เติมเต็มในเด้อคอมบานเด้อบ่ได้บร้มากินหานบรกินจะเกือเลยหวานโมเมนสีเฮ็ดแต่เวียเวียโมเฮ็ดเด้อ เป็นเพราะว่าเป็นคนบ่มักกินของหวานมักกินแต่กี๊แกงละไม่เฉยๆแกงละไม้ตำทั่วเฉยๆเป็นมักกินนี่โอ้โหมาขากินแล้ะคนเราบ้านนี้ค่ะเห็ดเนี่ยแหละอันน่ะเห็ดเห็ดเวียคลายกับบอกฮักเมียเนี่ยเด้อเมนสิคัมมาได้นอนเราได้เด้อหอมน้ำผักเพิ่มความหวานน้องเอ้หอยก่อนช่วงนึงพี่น้องเอ้น้องหอยก่อนหนึงแต่คือบัดนี้นี่ ผลกวดมีอยู่บ่มีมีมี่ะไบ้างบิ่งผลกวดพี่น้องเลยผลกวดเนาะบิ้งบิ่งบิงอันนี้คือผลกวดพี่น้องเลยอ่าซื่อเพิ่นมียังอันนี้นางบุญือผู้รัผิดชอบในจ็อบไปซื้อแพทย์เพิ่นอันนี้อ่าเนาะอันนี้คือนางบุญลื่นเก็บค่ากวดบ่อันนี้เทไรอันนี้ให้แสนหนึ่งบริสิพันอ์10หมื่น10หมนโอ้10หาพัน4ก็เบาแพงบัดไดเลย เพราะว่าเขาเอาสมุนไพรมาบ๊อกโอ้เพิ่นเพิ่นมาเพิ่นไข่อะอยู่ไทยกับช่างสิบบาทรักษาทุกโรคอย่างสีหน้าพี่น้องเลยเพราะว่าเพิ่นจะเห็ดใหม่เนาะทางของหมอลาวเขากะได้เขามีอะสมุนไพรแหละพาสีได้เสียเงินบ่หลายเลยเนาะโอเซียนไปกวนอาเซียนใช่ไหมพันกีบบ๊แม่นแม่นแม่นอือเอาดีใจดีใจแล้วก็มอบยาให้รนะแม่โอ้เอเบิ่งเบิ่งจะน้อยก่อนเนาะอาณาญาเนาะเดี๋ยวสิ าพาไปน้องอ่านเบิงบ่งผลกวนนีน่ก่อนโอ้อันนี้ปุ้มติดตามพญ,ญาพี่น้องเลยเลยอ่าน,นี่เลยเปิดทำใหมตรงนี้เนะบิงบ่งเบิง้งเบิ้งอ่าอันนี้คือปุ้มเราเพียงเนาะแต่สีอ่านสิอพังพี่น้องเลยวันที่สามสิบเดือนเป๊ะชงพัทษาไปน้องเนาะอาการพญ,ญานการวางยาปิ่นปัวซื้อ อ่าละลายเซนพยาบาลอันนี้พี่น้องเนาะก็คืออ่าผูผูฮักคนเจ็บหนึ่งมีน้องนี่นีน่คนปวดผอนออกมาเลยพี่น้องนี่ดียา่นเขียนห้เนาะอันนี้เนาะกข้าเนาะอันนี้อาจจะมันซื้อยาอน,นี่นี่นี่อันนี้คือพญ,ญา่าของสาวลื่นหนึ่งมีแม่เมืม่อยแล้วก็วินบอกเมืม่อยวินแล้วก็ คือกินดื่มนี่ได้ปกติเนาะอันนี้คือเมียนยานํานนี่กินดื่มได้ยาไม่ยาคอเลมินนี่พี่น้องเอ๋อาว่าจอยเป็นปอดบ่มบ่อบ่อเป็นปอดบวมบได้วาบ่อบ่ไอบ่ไข่แต่ว่าอาการมีแต่เมื่อยก็วิ่นนี่พี่น้องเอยเนาะอันนี้จะอาจจะเป็นยาเนาะอันนี้ยาผนวางออกมาให้ ฮึมฮะได้ยินข en like <an> ่าวไปชี้กัโล <ake> ่งใจน้ำเลยแต่ข้าวใจอยู่เนาะแม่นข้าวกระมันนี่กบระข้าวกระยิ้มบอกแน่เป็นน่องเลยมันได้ไงคิดว่าชีบิดเงินหลายเนาะของมคิดอุชิศคิว่าเบิดเป็นลาดกาแล้วกาอาการสีนักเนาะเบิรงบอกว้าว่าไอเป็นเลือดอีกเลยแต่แต่ถ้าเป็นยัวไอเป็นเลือดนะเิ็นว่า ป็นยันยันคออักเสบมันยังไม่ชื่อนะน่าจะเป็นคออักเสบเล็กน้อยแหละก็โย่ไอเป็นเรื่องมาบ่ก็ตกใจแห้งบ่ก็อะไเนาะกับโไปทำกาบโบคู่จักรนี่แหละมาซิดกะเลยล่งใจเนาะโดยมันนี่กะล่งใจได้มันนี่ก็ได้ลงใจแห้งบ่โดยลงใจแห้งเมื่อสองมือก่อนนี่หนาจะมีความเครียดความคิดอยากจะเสาร์แน่อยู่เนาะแมน ดีใจน้ำพี่น้องเลยเนาะโอ้กะเนี่ยกัตัวชิดจะเป็นห่วงแลยอย่างนวกะอยู่เขบอกกล่าววาในฝากห่วยว่าชงสามเดือนเลยได้เนาะชงเดือนอ่าก็เลยในยิ่งข่าวแบบนี้กะกุ้งใจน้ำพี่น้องเลยได,ยดย้ครัก่อนอื่นเบิ้ลกะขอโทษขออภัยน้ำพี่น้องเนาะเพราะว่าเมาอยู่ใกล้ใกล้หนทางนะ<ม>เนาะเด้อพี่น้องเ<ม>ด้อเมาอยูย่ใกล้หนทางซิมิเสียงลากรเสียงซิมิเสียงแกรถซิมีเสียงรถ Uh, ชิปล้อรถไนร้ายรถตู้คอนเทนเ,น,เนอร์เนาะกับอีกอย่างใกล้ตลาดแหละรถล,ล่างเขาสีเทียเท่ยวข่าเที่ยวออกไลน์แล้วมันชิมีเสียงแกด,ดังชวนกันตลอดเขาบีบใส่กันได้พี่น้องอันนี้คือคือขอโทษขออภัยน้ำเนาะพี่น,อน้องเนาะถถามีเสียงรบลบควนพี่น้องเลย,ยแตคือว่าคือความผูกพันเนาะตุชิดกับตอกก้ากับครอบครัวเพิ่นอีกอ่ะว่ามีความผูกพันกันไลน์แหละมีข่าวพอดีแน่น้อยนึงกะแต่ว่าคือน้ำยุ่เมียกถทมว่าเป็นอะไรได้ อ่าเมื่ออื่นน่ะไปเยี่ยมเบิองบ่อเก้าหน่อยเด้อได้อ่าไปเยี่ยมเบิองบ่อเก้าแน่ว่ะก็ดีซื้อทั้งน้ำดื่มทั้งอ่าซื้อซื้อเครื่องดื่มไว้ให้ว่าสิไปเยี่ยมอยู่เฮือนรถไปหาบ่เห็นรถยายให้แถวนั้นเบิดให่บ่อหนุมกระทุกนึงไหนให้บ่อขี่ลากระทุกนึงเลว่าสิไปให่บ่อเก้าอ่ะเออบ่เอหนุ่มสาวลืมเลยจะสะกดใจคือว่าอะไรพี่น้องเลยโอ้ยกว่านี่แหละบุญบุญเนาะ บนเขาแบบว่ายังสมพงกันเลยก็เพื่อว่าอยางให้เอฟซีเข้ามาพูน้ำหลายคนก็เป็นห่วงได้ข้อมเมาผู้โทรมาน้ำกับมีก็ไปจอบเบิ้งเบาเก่ากับเมียในเด้ออากาศเป็นอะไรก็เป็นห่วงเบาเก้าน้ำยันหมมีกระติกกระใจเห็ดเวียกแน่ะจนหมมีกระติกกระใจแน่แล้วจนเงาจะองกันนอกคือแบบเมียสิว่าเป็นนักแรดพูดแรดที่คือว่าเป็นเมื่อยคืออาการธรรมดาพูดสิละ ก็คือขาดกินหวานขาดกินอย่างนี้แหละขาดธา,า,ดา,ต,าตุหวานขาดธาตุหวานใช่เราต้องกินตะมินกระโดดโอ้ลักลักมันขาดธาตุหวานเนาะใด่กินหวานหลายอ่ะบอกก้าวต้องบอกหักเมียคุ้มมือเลยหอมแก้มเมียคุ้มมือก่อนชินอนก็นต้องกอดก่อนบเป็นแล้วเดี๋ยวน้าสั้นเสียว่าเติมความหวานเนาะพี่น้องเนาะสั้นกับโบวานณด้วยเถอะนี่พี่น้องเอ้ย ขับไปห้องมอกาขอโทษน้ำพี่น้องกันเพื่อการสุขุสุขนันพี่น้องนเนาะกมันนี่กับแล้วก็ขับไปทางห้องมอกเพื่อบ่ายไทยทางห้องมอก็ไไ้บเป็นยังพาว่าเป็นคนระเบียบของเพื่อนบอกกาวเลยคนละทายก็ได้ก็ขับก็ไปทยอันนี้ก็ได้คนระเบียบของเพื่อนเด้เข้ากัเขากับบัวพาพื้นก็เป็นห้องมอรัดบาลเด้อแมนบุ๋มนของเอกชนของเอกชนอาจจะทยได้อยู่กันมาเข้ายครับ อนุญาตเขาต้องขอเพิ่นก้อนอ่าดีคือกันอันนี้บอก์เก้าขอก้อนเพิ่นว่าบอยไทยเบอร์เก้ากับบุรีไายแม่นดีขึ้นกันเนาะเพราะว่าเขาก็ต้องได้อยู่กับน้ำบ้านน้ำเมืองน้ำผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นว่าใดๆเขากะตามตามเพิ่นแม่นเขาไปสิไปฝ่าฟื่อนอะบุรีได้ไหมเรือเขาไปถามเพื่อนเพื่อนว่าโอ้ยช่บุร่ได้แล้วเพื่อนสิแล้วพเขากับระยาเขาก็ซสำลูกสำหลานเพื่อนเลยเขาอยู่ในประเทศเพื่อนแม่ละประเทเขาต้องฟังความ อ่าบบเป็นอย่า่น้องอันนี้พอดีเดตุชิดจะเล่นเผื่อมาเจอะโดนโทรมาเบอกมาสีเมื่อเลยบ่ทีแรกแม่นมาสีเมื่อโอ้รถสองแถวเอ้าบ่ได้เอาลอยักจั๊กนะบ่ก็นั่งรถสองแถวมาเอ้ามาสีเมื่อเมื่อได้ยังบ่นี่ยใช่ค่ะยูเม่ได้เพิ่นขี่รถออกไปเมื่อกี้นี่กะมาเก้าเงินคัวเจเพิ่นเพิ่นใจโอ้แป๊บนึงโอ้ยนช่ค่ะยู่นี่ยันว่าสีมาถ่ายสองคนนี่บ่ได้ได้ขอกดีชยุทธ์ไทยให้เมื่อเดยโดนโอ้ใครอยูส่ะ ยเมืองได้ค่ะมีแต่หบรสิทเล็กมาส่งบ้านได้ได้เป็นนังโมกันหาอัดสามมือเลยสั่เลิ่มโตนในน้อยห่างตัวบอกก้าวเล็สิตใหญ่พ่นนี่น้องเลยได้อยูะโอ้เนาะมานำรดโดยสารดีดีแต่ห้องมอพ่นกับไปส่งบ่อแม่ก็ฮอตจนห้องมอพอแหละดีดีพ่นเอาน้ำเท่าไรอ่ะพ่นเอาน้ำหาสิพันกีบโอ้อะเดยวาบอบอกก้าวาสลืนนั่งักแป๊นึงเด้อ

giờ lẽ alo để tốt chạy đấy vì nó xiềng má bạn điều quá อ่าเด้อ yeah! บอกก้าวเด้อโอ้ขอบคุณบุ๊คด้วยขอบคอย่างอ่าพเจ้าลืนพี่น้องเลยไ้กินน้ำเย็นเย็นอ่าแค่กินก้อนก็ได้แล้วมันปีตดออกเด้อมันเด่นครับเ่นนาะอ่าเด่กน้ำเย็นเย็นเนาะเราต้องเพื่อเป็นคนเนาะก็ต้องมีน้ำใจเพื่อเพื่อเพื่อแค่ต่อกนเน้องน้องเนาะเพราะโลกนี่เขาจังหนาอยู่เนาะสังคมเขาจังหนาอยู่บ่อเก้าเอ้ยใอ้พุ่นกินปลามาพี่กินข้าว มีปลามีเข่าก็เอาน้ำเอาไนให้กันกินเลยแตคือว่าอันนี้น้ำใจคนแต่ละคนเนาะน้ำตุกนึงคือก็คือว่าสำคัญที่สุดตุกเบียวก็ได้นะอันนี้คือให่เมื่อกิ่นลำเลยเร้อเดเลยราเสียดอ่บรดเ้แมนว่าน้ำหายไปเลยเพี่อ้อนอันี้ห้ัน้ำคือชื่อว่าเป็นแก๊สชื่อว่าเป็นแก๊สเดี๋ยวออกมาพี่ก็ไดิ่มีตั้งบังบังต่อเก้าโอเคบัง เนาะพี่น้องเอยชี้แหละคนเฮากับเบิ่งกันย้มนี่เนาะเด้อย้ำมาคับคันพี่น้องเนาะอย่กฝากบอกพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าผูว่ามีหรือบ่มีกับคนเฮาน่ะมันได้เบิง่งศัยกันย้มเจ็บย้เปิดเอ้ออาจจะมีพี่น้องเอเนะ้เนาะบางคนถือว่ามีแล้วกับบางคนจะคิดว่าโอ้บ่ห้อภัยอ่า ก็คสอว่อาศัยไปอยากพึ่งว้าเะนาะเอาแน่ยผมเห็นอนาคตพี่น้องเลยเอาเนี่ยผมเห็นอนา,าคตได้เอาหอได้มืนวันสิเกิดยังขึ้น,นะนเนาะถือว่าเขาอาจจะได้พึ่งพากันกน็มีคนเท่านเพราะฉะนั้นกะคือม,มือนี่กะมามา,มาสัมภาษณ์บอกก้าอะไรกะมาถามด้วคนเป็นห่วงเป็นใยอะไรพี่น้นองเลยอ่ะอันนี้คือยาบ้บบาบัตรเนาะ ยาอันนี้เบิง้งเบิ้งเบิ้งคิดกันเคยเลื่องอยู่นอ้นยาน่อยูอยอย่้านแมบุบอิดอันนี้อันนี้คือ,อยาบักเที้ยงเรือว่าปักเที้ยงักสมบ้านเฮาพีน่น้องคือมันเพิ่มวิตามินตัวนี้เพื่อให้มีแห้งพี่น้องเอ้ยาโอลาโซนก็เดินอันนี้พี่นอ้องเนะอ้เนาะยาโอลาโซนมาเ่็นห้องแม่นี่ ยาต,นนตัวนี้ก็เดีโอลซนอเเอูนเกลือแห่เกลือแร่ดื่มทดแทนการเสียน้ำเสียน้ำแบบเสียเหงื่อเสียอาเขาเสีย,มเ,มยเมนเขาเส,เสียธาตุนตรงตนั้นตัดอย่างเัาแหและนี่ว่าใส่ทดแทนการสูญเสียน้ำในร่างกายและสูญเสียออ่าย่งางในธาตุ อิเล็กโทรในเนื่องจากขาดน้ำเจ้าขาดน้ำเจ,จ้ากินน้ำาป็นลาลเด้ยวยซอรินเดอขาดน้ำได้หนี่ขาดน้ำขาดวิตามิน,นยาเพิ่นเอาไหมาสอง,ง,งองยางเนาะสงองย่างอโอเคพี่น้องเลยแต่คือว่าตัวกวดนี่อาะสีบเพแพงสีมาเบิดน้ำยาเนาะ โดยโดยมาเลยเบิดไถ่ไอันนี่ขายอ่ะเพิ่นว่าไขเพิ่นถ่เบ็ดโบราเสียเลยรได้เนี่ยนะโอ้เบ็ดทอดแต่ขวดจะได้เบ็ดนี้เบ็ดเจ็ดสิบห้าพันกิบโอ้ชาถูกเนาะเโอ้อหนีบ้านเมืองเฮาพี่น้องเอ้ยนี่บางคนกะว่าลายๆคำที่คำย็นกะตั้งกันเนาะคนกะว่าบ็ดจะเลื่อนสำหรับคอยว่าประเทศเฮากับสัมประเทศเฮานี่แหละเพิ่นกะลังกะคอยพัฒนาไปเนาะ ก็ดีดิยาเพิ่อน็ะยาเพิ่นก็ไม่ได้เอาเงินนำได้นีิพี่น้องอ่าเนาะแรกก็คิดว่าซีเรซียดว่าซเซียลายขึ้ดว่าซีปวดนัดนักใจจนึ้นว่าสีได้ใส่หลงใส่เลือดหาเมียคนละหยอดหลังจากที่ว่าปวดแล้วพยืนยาให้ บนเป็นยังถามถามพนักานเบิเงไรบอกสินห้าพันจีบอาไม่ถามบนตวว่าบนตัว่คยบอกเนาะตัวกันราได้เนาะหลังจากนั้นบอกว่าก็นิ่มเลยบาทนี่เนาะเออเออเขาดีใจนะขึ้นทุกข้นนั่งเลยเนาะจนเงาเว่าเสียงเงินไหลแบบเราเอาับุญเงินนาคาประิทก็ได้โอ๊ยเนาะเดี๋พี่น้องตัวิทดชุดนี้ นับแต่ค่ากวดนี่สิเบิดแล้วสี่ห้าแสนอย่างนะอย่างต่ำสุดได้นี่คันว่าได้ว่ากวดคันเขาเข่าคลินิกได้ไดโอ้ยคันเอกชนนะ่ะเป็นลากอัดกวดเาขาเขาไปกวดนี่ถึนเขาชีนักหรือบนักอะระดับทุนลนดเพราะว่าค่า,าช่องไฟค่านั่นเขาได้ค่ากวดลงกวดเลือดเขาไ<ๆ>ลายอันไลาย่างเขาไล่แบบนั้นได้ของเอกชนน่ะอ่าแล้วก็ยาอีกยานี่ก็บรรลแล้วห้าแสนได้ โอ้ยว่าพี่น้อง่าโอ้ยบเก้านักเลอบการดีน่ะหมอเก้าบเข่าคลินิกแลกเว่ามาิเข่าคลินิกเนี่ยบิษัอะไรแหลกอะไขคือไปขึ้นมาเยี่ยเราบ้ารายการทิไปทั้งองหมอใหญ่สะก้อนวะของหมอเมืองเลยวะแมนแมเขาเคยคิดว่าก้าหมดหมต่ำก็แร่ล้านหนึ่งว่ะเสียเงินสุดนี่นี่ว่ะเราจะคืดแน่นเละหมอเก้าก็นะคิดแน่นอยู่แล้ว ไปแล้วเพราะว่าได้เสียชิมหาพันกิจอย่างเนาะพี่เลยว่าจะได้เสียนี่เนาะอบขผมคิดพว่าว่าจะได้เสียคำนี้เสียแต่ชิมหาพันเลยค่ะกับคาร์ลอะไรเนาะตัางคารถลคาร์ลไม่น้องคารถคขาอยู่ขากินดีใจดีใจเอาพี่น้องเน่อยน้องลุงอุ้ลุงใจพีดบาทเลยเอ้าวางคอให้แปะคอให้สาวลื่นจ้ะ นี่สุขภาพแข็งแรงขึ้นหลายหลายเด้อสลิดเร้อเตร้าไว้ไว้เตร้าไว้ไว้แข็งแงหลายๆอ่าเนาะเขียวเป็นเขียวเศร้าเศร้าไอ้ไว้เลยกะเงินคำเขาจกมีเงินเจ็บไอเศร้าเป็นเลือดบ่ไอเ่อ้าแนคือนั่งอยู่เดี๋ยวนี้ยังเมื่อยอยู่บ่ห่างยังเมื่อยคือเก่้าก็เส้เมื่อยปกติธรรมดาพอเระนดดเลือดนี่นะอือเออลรื่องเรื่องถามเลือดกวดเลือดยังครับแน่ แ่น้อาไดองไนดองคิดว่าจะเป็นทางอื่นไปบุได้คิดเป็นเป็นนักเป็นทั่นเป็นนี่บุได้คือาเนเบิดเนาแบบว่าทางการมนไ่มีอย่างละเบิดเป็นขึ้นก็บบ่มีรกมีแต่ขาดบ้าอย่างเดียวดโดดีดีเอามันนี่กะ เดี๋ยวอันค่ายาเท่าไรนะค่ากวดทั้งค่ายาทั้งค่าตานี่ยงนาบาทไม่อยากว่าพี่น้องตั้ชิดใจหญ่เลมื่น้อนี่ใจแย่แห้งเลยพี่น้องพอเป็นเฮียจักบาทพี่น้องเลยพอเป็นเฮียชิดจักบาดพี่น้องเยอ่าซอยบอกเก้าค่ากวดกับค่ายา่าพัน้รอาน้องอั้า้อยบาดยขอบคุณเลายๆขอซิขอบคุณหลายขบเป็นยังขอบเป็นยัง อ่าเนาะบางคนอาจจะบม่มีค่าพี่น้องแต่สำหรับบางคนนะมีค่าเสมอเนาะเงินถูกเก็บถูกอัดเนาะพี่น้องเนาะเลอืมไม่ได้ว่ากะสูๆเนาะเฮาคือเก้ามาแต่ละมือกะบสีได้ไปหากไปวปหาคือเก้าห่นแหละโดยมีอย่างกระโทษหากันเด้อโดยมาเสร็กะฝากน้องไอเดียน้ำเลยๆคันว่ามือใดมือใดค่อยค่อยสิไปช่วยหรือว่าค่อยค่าเวียยแหละค่อยสิโทรบอกบอกเก้า คักสาวลื่นแต่กลางคืนแนี่ฝากบอกก้าวเอาน้องไอเดียไปน้ำเยอะโดยมาิษัทโดยคันว่ามือใดคอยไปเศร้าหลแมพนคอยสิไปส่งพันเองดอกโดยโดยคือมือนี่เล็กน้อยเพิ่นไปกวดซื้อก่อนอย่างได้มือนี่อ่ามืออื่นบอกก้าวพาลูกไปรุเด้อโดยไปแจ้งซื้อไปยังเห็นอยู่เด็กน้อยซ้ำลูกบอกก้าวเข้าไปบ่ได้ไรไปยุต่ว่าพาไปนี่แหละอ่ามืออื่นมืออื่นแต่รถโดย บัดนี้ก็บอกว่าหายลงใจน้ำแน่พี่น้องเนาะก็พร uh, ้อมุ้ยพร้อมสู <Hmm ้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้องเลยอันหน้าสู้เวียกงานเฮาคือเก่าเนาะเราติดแต่เส้นกัน โอ้โซหาบ่ติดเบิด2คนที่นี่พี่น้องแฮงเป็นห่วงครับเอ้ยเป็นหยังเด้ล่ะสิว่าเนาะเป็นหยังเด้บาดนี้พี่น้องได้อยู่ตอนนั้นแต่ว่าบ่ไรับพราะวาเพิ่นเพิ่นยังแทกเลือดอยู่โทรศัพท์ดัมอ๋อพี่น้องเยนะเพิ่นตรวจอยู่ห้องหมอนะหมอโทรกับนมาเอาๆๆพี่น้องเนาะ เช่นอะไรผมลาพระจาาคนพี่น้องเข้าไปอะไรแบบนี้เนาะััในลมไดในคุยกันะแบบนี้เนากคันมีเรื่องคุยเลยอยากเงาเลาเอาไปเลยเนาะคันอยู่เพื่อนนั่งว่าได้นั่งคาตมาดใช่กันรถตอนนี้ยันลดล่างคนสีขาเนาะแบบคนมาเนาะเอาจังในกันอยู่ดีมีแห้งโดนาเชอนโนาเดนด้าเด้อบดนโมาเด้อสดนดาเอดนโบาเดนโดนา่อโดนดเอบดนโาเด่อโดนโดนมาอดนา่ดนโายชื่ดนโา่นคนพา่นอโหลายๆคน ที่เป็นห่วงเป็นใยบอเก้าและตัุชิดอ่ะก็ให้อ่านพี่น้องหลายคนต้องมีสุขภาพแข็งแรงด้วยพี่น้องเด้ออ่าโอเคเดี๋ยวตัวชิดจะปิดชิปก่อนบปด้พี่น้องโอเคพี่น้องเลยทางบอเก้าเพิ่งจิเสมอเพิ่นกะอันลาเมตัชิดกินนี่อ่าเดรลด์มาปับเอาเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะโชคดีบอเก้าดวยด้วยด้ยด้วยโชคดีโชคดีเดินทางปลอดภัย พี่น้องเอ้ยพอมาหากพี่น้องเอนะ้ยเนาะสุกยากปันใดกะจะแเนีน้มหาก,กันพี่น้องเอ้ยบ่ป้าป่ทิมกันอย่างเช่นนะบ่ก้าก็มียเพื่อนนี่แนะหละเนาะแต่มีอุปสรรคแน่พี่น้องเอ้ยอ่ามีอุปสรรคแน่ก็คืออันเอาสังคมกลกัวเนาะเพี่ยง,นงเนาะเขาต้องมีอุปสรรคแน่หลายย่างถ้าเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์พี่น้องเอ้ยฮะ สุดท้ายนี่ตุศิษย์กับศิเรียมลาพาะจ่าโคตรพี่น้องไปพี่น้องเหรอนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้แล้วก็บอกคำโฆษณาให้ตุศิษย์เด้อพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้ตุศิษย์ไปที่กันต่อไปพี่น้องเหรอนาะตะขอให้ทุกคนทุกท่านตรงมีสุขภาพแข็งแรงคับสุขสลายเด้อพีนอ่น้องเด้อสุดท้ายนี่ก็ขอกล่าวคำว่า,วา,วบาสบายดีพี่น้อง